สำหรับการจัดงานวันนี้นะครับ เราชื่อว่างาน PA Forum นะครับย่อมาจาก Physical Activity Forum นะครับเป็นการประชุมวิชาการนะครับสานพลังภาคีเครือข่ายด้วยการทำงานสร้างเสริมสุขภาพผ่านการมีกิจกรรมทางกายนะครับ จุดที่เรามาให้ความสำคัญในการประชุมในวันนี้นะครับ ก็คือการพัฒนาให้เกิดพื้นที่สุขภาวะหรือที่เราเรียกว่า Active Environment นะครับ เพราะว่าการที่คนเราจะสุขภาพดีเนี่ยนะครับ มันมีหลายปัจจัยเนาะปัจจัยตั้งแต่ระดับบุคคลนะสังคม นะฮะแต่อีกอันหนึ่งที่เราต้องมาให้ความสำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมนะฮะซึ่งวันนี้ครับการจัดประชุม PA Forum ของเราเรามาคุยถกกันเยอะเลยนะฮะเกี่ยวกับการทำไงให้สิ่งแวดล้อมรอบตัวเราเนี่ยมันเอื้อต่อการมีสุขภาพนะครับสิ่งแวดล้อมเราอาจจะคิดถึงสิ่งแวดล้อมทางกายภาพนะฮะ ถนนเส้นทางสวนสาธารณะแต่จริงๆมันมีสิ่งแวดล้อมเชิงมิติสังคมร่วมด้วยนะครับวันนี้ครับเราก็ได้มาถอดบทเรียนกันนะครับว่าการทำงานอย่างเข้มข้นในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำไงให้คนไทยสุขภาพดีผ่านระบบสิ่งแวดล้อมที่เอื้อของเราอย่างเช่นการพัฒนาให้เกิดเส้นทางเดินนะครับสวนสาธารณะที่เข้าถึงง่ายนะครับพื้นที่ในรูปแบบของย่านนะฮะของเมืองต่างๆเนี่ยฮะให้คนเนี่ยได้ออกมาใช้ชีวิตได้ออกมาขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายนะซึ่งพวกนี้นะครับเวลาเราพัฒนาสิ่งแวดล้อมเนี่ยสุขภาพอาจจะเป็นเป้าหมายหลักนะแต่อย่างอื่นได้ด้วยนะครับได้ทั้งเศรษฐกิจนะฮะมันเกิดการ เคลื่อนไหวของสังคมคนเดินไปเดินมาเนี่ยมันก็เกิดเศรษฐกิจอะไรขึ้นนะฮะเกิดการตอบโจทย์นะสิ่งแวดล้อมตอนนี้นะครับมีการปลูกต้นไม้ให้มากขึ้นนะครับการใช้รถให้น้อยลงเนี่ยก็ตอบโจทย์สิ่งแวดล้อมได้นะครับและที่สำคัญก็คือ ถ้าเรามีสิ่งแวดล้อมที่ดีมีกายภาพอย่างนี้คนเนี่ยมันจะมาเชื่อมต่อกันนะฮะอันนี้จะเป็นปฏิสัมพันธ์ในเชิงสังคมนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่านะครับเราทำงานสิ่งแวดล้อมก็จริงนะแต่จริงๆแล้วมันคือองค์รวมของการทำงานสร้างเสริมสุขภาพนะฮะที่เชื่อมโยงตั้งแต่ระดับบุคคลจนถึงระดับนโยบายผ่านสิ่งแวดล้อมครับเราต้องการสร้างพื้นที่นะฮะให้มากขึ้นนะครับแต่ว่าข้อจำกัดนะฮะก็คือเราไม่สามารถที่จะไปทำสวนสาธารณะใหญ่ๆหรือพื้นที่ใหญ่ๆได้นะฮะเราก็ต้องมาออกแบบนะฮะโดยคำนึงถึงความต้องการของประชาชนเป็นหลักนะครับแล้วก็เอา พื้นที่ไม่ต้องใหญ่มากผมยกตัวอย่างนโยบายของกทมนี้อันหนึ่งที่เรียกว่าสวน15นาทีเนี่ยนะครับเขาเพียงจะไปเพิ่ม สวนขนาดเล็กๆฮะขนาดบางทีครึ่งไร่หรือไร่นึงเนี่ยเล็กๆนะฮะแต่กระจายไปให้เข้าถึงนะฮะจะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงสวนได้ง่ายขึ้นเราสามารถมาออกกำลังกายนะเด็กมาวิ่งเล่นคนสูงอายุมาเดินออกกำลังกายอย่างเงี้ยฮะหรือบางที่เอาสวนนั้นนะมาเป็น จุดตรงกลางของชุมชนปลูกผักนะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะแชร์ใช้ประโยชน์ได้กันร่วมกันได้อันนี้ฮะ เนี่ยนี่คือภาพฝันที่เราอยากเห็นนะฮะว่ามีจุดเล็กๆกระจายให้ทั่วนะดีกว่าที่จะมีภาพใหญ่อย่างเดียวแต่ภาพใหญ่ก็ต้องทำนะฮะทำยังไงอย่างเช่นสวนสาธารณะใหญ่ๆที่ใหญ่ๆเนี่ยจะพัฒนาให้มันเอื้อต่อการมีสุขภาพนะฮะต้องมีการออกแบบดีไซน์ต่างๆนี่เขาต้องทำคู่ขนานไปนะฮะเพราะว่าตอนนี้ครับการพูดถึงพื้นที่เนี่ยบางทีมันก็เกิดความเหลื่อมล้ำด้วยเหมือนกันนะฮะคนที่มีโอกาสก็จะเป็นคนชั้นกลางเป็นส่วนใหญ่เราก็ต้องเอื้อทำไงให้คนที่ในระดับ รากหญ้าเนี่ยเข้าถึงได้ได้ใช้ชีวิตได้มีโอกาสร่วมด้วยเหมือนกันอันนี้เป็นโจทย์ที่เรามาคุยกันวันนี้ครับว่าจะพัฒนาในอนาคตไงให้มันกว้างขวางมากขึ้นนะครับการจัดการวันนี้ครับเราอยากสื่อสารให้เห็นนะฮะว่าประโยชน์ของการพัฒนาพื้นที่สุขภาวะมีอะไรนะครับแล้วก็มีตัวอย่างรูปแบบนะฮะที่เราพัฒนามาแล้วทั้งระดับประเทศระดับ จังหวัดนะครับระดับย่านระดับสวนสาธารณะเนี่ยมันมีรูปแบบโมเดลต่างๆแล้วทุกพื้นที่สามารถเอาไป ประยุกต์ใช้ย้ำว่าประยุกต์ใช้นะครับเพราะแต่ละพื้นที่มีความต้องการไม่เหมือนกันเอาไปประยุกต์ใช้ปรับนะฮะแล้วก็มีนโยบายภาครัฐที่มา support นะครับนะประเทศไทยเรามีกองทุนมีเงินมีอะไรที่จะร่วมมาพัฒนาได้นะแต่หลายครั้งเนี่ยเราขาดองค์ความรู้นะครับซึ่งวันนี้ครับเราได้เอาความรู้ที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยตกผลึกออกมานะครับแล้วก็มา ขยายต่อแล้วก็เตรียม สื่อสารกับสาธารณะให้เห็นว่าการพัฒนาพื้นที่สุขภาพทำได้ครับนะผ่านประสบการณ์แล้วทำได้แต่ว่าต้องมีส่วนร่วมแล้วก็มีการสนับสนุนจากหลายภาคส่วนเข้ามานะครับและที่สำคัญครับก็คือเราอยากให้ประชาชนทุกคนเนี่ยเห็นความสำคัญแล้วเข้ามามีกระบวนส่วนร่วมหนึ่งเนี่ยนะฮะจะพัฒนาได้ถ้าเราไม่ออกเสียงที่จะบอกว่าเราต้องการอะไรเนี่ยบางทีคนทำเนี่ยก็นึกไม่ออกกันนะเพราะฉะนั้นเราจะเข้ามาอยู่ในกระบวนการการพัฒนาพื้นที่สุขภาพนั้นได้อย่างไรอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องทำงานกันอย่าง ให้เข้มข้นมากขึ้นครับ